มินแลนด์ Channel
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fans niyai นะคะ ก็มินจังจะพาทุกท่านมาฟังถึงตอนที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า และ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะคะ ทุกคนค่ะ เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ มินจังก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปทัวร์ God Sanctuary เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ยังไงก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ หลังจากที่ได้รู้ว่าหานเซินหายดีแล้ว ผู้คนก็รู้อยู่แล้วว่าหานเซินจะทำเรื่องใหญ่ขึ้นมาอีกครั้ง แต่นี่ก็ยังเกินความคาดฝันของพวกเขาไปมาก พวกเขาไม่คาดคิดเลยว่าหานเซินจะสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้สำเร็จ เขาโค่นล้มเมืองระดับจักรพรรดิใน God Sanctuary เขตสาม ถึงยุคนี้จะเป็นยุคสุดยอดยีนก็ตาม แต่มันก็ไม่มีใครเชื่อว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ มันเป็นถึงเมืองของจักรพรรดิ ซึ่งทุกคนต่างก็รู้ดีว่ายากแค่ไหนที่จะบุกไปตีเมืองระดับนั้น ข่าวนี้ถูกแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็ว แม้แต่ผู้คนที่ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับ God Sanctuary เขตสามก็รู้ดีว่าพวกสปิริตนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน ในตอนแรกๆหลายคนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าขบขัน แต่จักรพรรดิอัศนีโลกันก็มีชื่อเสียงโด่งดังใน God Sanctuary เขตสาม ดังนั้นข่าวที่เขาหายตัวไปไม่ใช่สิ่งที่จะกุเรื่องขึ้นมาได้ มีผู้คนทั้งหมด สามสิบ คนที่ถูกหานเซินช่วยเอาไว้ ซึ่งคนที่แก่ที่สุดในหมู่พวกเขามีอายุถึง สองร้อย ปี และคนที่เด็กที่สุดก็เพิ่งจะถูกส่งมาที่เมืองได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น พวกเขาแต่ละคนสามารถยืนยันได้ว่าหานเซินทำอย่างที่ข่าวถูกแพร่ออกไปจริงๆ และพวกเขาก็ได้เล่าในสิ่งที่ให้คนที่เห็นให้คนอื่นๆฟัง ว่าหานเซินโค่นล้มจักรพรรดิอัศนีโลกันจริงๆ แถมเขายังฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอด และสปิริตราชันทั้งหมดที่อาศัยอยู่ที่นั่นด้วย หวงเทียนนั้นเคยถูกเรียกว่าเป็นบิดาแห่งวอลเฟรม แต่เขาก็ได้หายตัวไปเมื่อ หกสิบ ปีก่อน และหานเซินก็ได้ช่วยเขาเอาไว้ ข่าวเรื่องที่หานเซินเอาชนะเมืองจักรพรรดิได้อย่างง่ายดายนั้น แพร่กระจายออกไปทั่วทั้งสหพันธ์ โดยปกติแล้วรัฐบาลจะสั่งไม่ให้เผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับ God Sanctuary เขตสาม เนื่องจากมันเป็นสถานที่ที่โหดร้าย มนุษย์ส่วนใหญ่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมากเมื่อเข้าไปใน God Sanctuary เขตสาม และถ้าเรื่องนี้ได้รู้เป็นที่ทั่วกันเลยแล้วก็ มนุษย์หลายๆคนก็คงจะกลัวในการที่จะเข้าไปที่นั่น และความก้าวหน้าใน God Sanctuary เขตสามก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นได้ มันอาจจะเป็นเรื่องโหดร้ายที่หลอกให้ผู้คนเข้าไปประสบกับสถานการณ์ที่ทุกข์ยากใน God Sanctuary เขตสาม แต่มันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องทำ เพราะถ้ามนุษยชาติต้องการจะก้าวหน้าต่อไปแล้วก็ พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเสี่ยงเข้าไปในนั้นอย่างกล้าหาญ ถ้ามนุษยชาติเกิดความหวาดกลัวและไม่ยอมสูญเสียเพื่อก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วว่าเผ่าพันธุ์ของพวกเขาจะสูญพันธุ์เมื่อไหร่ เพราะยังมีแรงกดดันจากเผ่าพันธุ์อื่นอย่างเช่นชูรา ทำให้มนุษย์ต้องเร่งพัฒนาตัวเอง เมื่อข่าวเริ่มดังขึ้นมานั้น รัฐบาลก็ช่วยโฆษณาให้หานเซินอีกแรง เรื่องของหานเซินถูกแพร่สะพัดออกไปทั่วทุกหนทุกแห่ง เมืองจักรพรรดิอย่างนั้นเหรอ เขาทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกัน ซินเจียนช็อกเมื่อได้ยินข่าวนี้เป็นครั้งแรก ทางด้านเจ้าเจ็ดนั้นหัวเสียมากกับข่าวนี้ พวกเขามีแองเจิลแองเจิลฟลูอิดอยู่ในมือ แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถที่จะโค่นล้มเมืองระดับราชันได้เลยสักเมือง ฉันอยากออกไปผจญภัยร่วมกับหานเซินจริงๆ เมื่อหลิวเหมิงผู้ได้รับฉายาว่าบุตรแห่งเทพได้ยินข่าว เขาก็ไม่ต้องการอะไรอย่างอื่นนอกจากร่วมกลุ่มกับหานเซิน แต่เมื่อนึกถึงปู่แล้วเขาก็รู้ว่าคงจะไม่ได้รับอนุญาตแน่ๆ ถังเตียงลิ่วพูด หานเซินมันหายเงียบไปนานหลายปีแล้วนะ แต่ตอนนี้หมอนั่นกลับยึดเมืองของจักรพรรดิมาได้ โอ้โห สุดยอด ฉันคงต้องขึ้นไปยัง God Sanctuary เขตสามแล้วล่ะ อีทงมู่เองก็พูดออกมาเมื่อได้ยินข่าว เมื่อหลินเฟิงได้ยินข่าวของหานเซิน เขาก็รีบกลับไปฝึกวิชาในทันที ทั่วทั้งสหพันธ์ต่างก็สนทนากันเกี่ยวกับเรื่องของหานเซิน หานเซินนั้นกลายเป็นฮีโร่คนหนึ่ง แต่เขาก็ไม่ได้สุขสำราญอยู่กับคำชื่นชมที่ได้รับ ในขณะนี้หานเซินกำลังถือของบางอย่างอยู่ และน้ำลายของเขาก็ไหลออกมา พวกมันทั้งหมดเป็นของฉัน หานเซินถือผลึกพลังชีวิตจำนวนมากอยู่ในมือของเขา เป่าเอ๋อมองเขาด้วยสายตาดูถูก หลังจากนั้นเธอก็วิ่งไปหาซีโร่ หานเซินถือพวกมันทั้งหมดเอาไว้และจูบพวกมันแต่ละอัน หานเซินฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดไปทั้งหมดหกตัว ซึ่งก็หมายถึงผนึกพลังชีวิตหกอัน แถมยังมีอีกสองตัวที่ทิ้งเนื้อเอาไว้ และอีกหนึ่งตัวที่ให้วิญญาณอสูรขั้นสุดยอดกับเขาด้วย แต่สปิริตราชันนั้นไม่มีตนไหนที่ยอมสวามิภักดิ์เลย แต่ถึงอย่างนั้นหานเซินก็รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เขาได้รับมาอย่างมาก โดยเฉพาะวิญญาณอสูรนักรบจอมมาร มันคือวิญญาณอสูรเปลี่ยนร่างรูปร่างมนุษย์ ซึ่งจะทำให้หานเซินสามารถใช้ความสามารถและใช้วิชาไฮเปอร์จีโนที่เขาเรียนรู้มาได้ แถมมันยังมีชุดเกราะกับปีกของปีศาจด้วย ทำให้พลังและความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นเมื่อเปลี่ยนร่าง หานเซินยังไม่ได้ดูดซับผลึกพลังชีวิตเข้าไป และเขาก็ใช้เวลาอย่างมีความสุขอยู่กับจีเหยียนหลัน ในครั้งแรกสุดที่หานเซินเข้าไปใน God Sanctuary นั้น เขาต้องการจะทำให้ครอบครัวมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ตอนนี้เป้าหมายของเขาก็มีเพียงแค่แข็งแกร่งขึ้นไปเท่านั้น เพื่อที่จะสืบความจริง หานเซินรู้ว่าต้องแข็งแกร่งให้ขึ้นมากกว่านี้ จี้เหยียนหลันพูด ตอนนี้ฉันต้องการที่จะไป God Sanctuary เขตสาม ฉันอยากไปอยู่กับนายที่นั่น มันอันตรายเกินไป นอกจากนั้นฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าเธอจะถูกส่งไปที่ไหน แต่เธอไม่ต้องกังวลไปนะ ฉันจะยึดครองทั่วทั้ง God Sanctuary เขตสามเพื่อเธอเอง แม่และเหยียนจะได้เข้าไปที่นั่น โดยที่ไม่ต้องกลัวอันตรายอะไรด้วย หานเซินพูด หานเซินรู้ดีว่า God Sanctuary เขตสามอันตรายขนาดไหน เพียงแค่เข้าไปข้างในก็มีความเสี่ยงแล้ว เพราะถ้าถูกส่งไปที่เมืองของสปิริตแล้วก็ชีวิตของคนคนนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเมตตาของสปิริตแล้ว นายจะสามารถยึดครองทั้ง God Sanctuary เขตสามได้จริงๆเหรอ จีเหยียนหลันถาม หานเซินอุ้มเธอมานั่งบนตักและตีไปที่ก้นของเธอ จะตีฉันทำไมเนี่ย จีเหยียนหลันหน้าแดง ไม่เชื่อคำพูดของฉันอย่างนั้นเหรอ หานเซินพูดแล้วตีไปที่ก้นของเธออีกครั้ง ทันใดนั้นมือของเขาก็เปลี่ยนไปกอดรัดเอวเธอเอาไว้ หลังจากนั้นพวกเขาก็ปล่อยตัวไปตามธรรมชาติราวกับดาวหางที่ลุกเป็นไฟ ฉันจะยึดของ God Sanctuary เขตสามเพื่อเป็นของขวัญให้กับเธอเอง หานเซินพูด ตอนนี้หานเซินพักอยู่ที่บ้าน และเมื่อจีเหยียนหลันกลับมาเธอก็ทิ้งการ์ดจำนวนมากลงตรงหน้าเขา พวกมันคืออะไร หานเซินถาม รายรับ ผู้คนมากมายจากดวงดาวต่างๆ พากันมาที่ร้านของเราเพื่อซื้อยานอวกาศ ทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าพวกเขาต้องการลายเซ็นของนาย จีเหยียนหลันพูด ขนาดนั้นเชียว เธอขายยานอวกาศไปได้เท่าไหร่เนี่ย หานเซินถึงกับอ้าปากค้าง เอาเป็นว่าพวกเราสามารถใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขได้ด้วยเงินทั้งหมดที่ฉันได้มาในวันนี้ก็แล้วกัน จีเหยียนหลันหยุดยิ้ม หลังจากนั้นเธอก็พูดต่อ แต่พ่อของฉันบอกว่าให้นายเตรียมตัวเอาไว้ด้วย รัฐบาลจะสร้างสถานภาพขึ้นใหม่ รู้สึกจะเรียกว่าเอ่อสุดยอดผู้มีเกียรติ นายเป็นคนแรกที่จะได้รับมัน นอกจากนั้นพ่อของฉันก็จะมอบเหรียญกิตติมศักดิ์ให้กับนายที่เลเวลพลาซ่าด้วยล่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนฉากนะคะ ท่านผู้ชมที่รักผมเฟิ่งหมิงเฉียน และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่เลเวลพลาซ่าที่เลื่องลือและเป็นใจกลางของดาวเลเวล ไม่เกิน ห้าร้อย เมตรจากจุดที่ผมอยู่นี่นะครับ มีทำเนียบสงครามศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ด้วย ผู้ที่มีคุณงามความดี และมีเกียรติอันสูงส่งต่างก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลที่นี่ นายพลเผิงหงหมิงเองก็ได้รับเกียรติกิตติมศักดิ์จากที่นี่เช่นกันนะครับ แต่วันนี้พวกเรามีอีกคนที่มีชื่อเสียงน่ายกย่อง และเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับสิ่งที่เขาได้ทำ เขาจะได้รับสถานะหรือบรรดาศักดิ์ใหม่ซึ่งก็คือ สุดยอดผู้มีเกียรตินั่นเองครับ ในการโหวตในที่ประชุมสภาเสียงส่วนใหญ่ต่างก็เห็นด้วยว่าฮานเซินควรจะเป็นคนแรกที่ได้รับบรรดาศักดิ์นี้เลยครับ เฟิงหมิงเฉียนมองดูนาฬิกาหลังจากนั้นเขาก็พูดต่อ และเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีประธานสหพันธ์จะทำการมอบเหรียญเพื่อเป็นเกียรติให้แก่เขา มันจะต้องเป็นวันที่ประธานสหพันธ์ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากแน่นอน เพราะเขาจะเป็นผู้มอบรางวัลนี้ให้กับลูกเขยของตัวเองละครับคุณผู้ชม ผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนต่างก็ดูรายการถ่ายทอดสดอยู่ พวกเขานั้นก็ต่างถูกดึงดูดโดยงานมอบบรรดาศักดิ์ใหม่นี้ บรรดาศักดิ์ที่ได้หลังจากที่ยึดเมืองจักรพรรดิใน God Sanctuary เขตสามนั้น มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเป็นสิ่งใหม่สำหรับมนุษยชาติ และมันก็ทำให้หานเซินได้กลายเป็นฮีโร่ของผู้คนทั้งสหพันธ์ดวงดาว ความสำเร็จของหานเซินนั้นมีอิทธิพลช่วยขับเคลื่อนมนุษยชาติให้ก้าวไปข้างหน้า ซึ่งมันหมายความว่าผู้คนสามารถได้รับบรรดาศักดิ์ที่เหนือกว่าผู้มีเกียรติเลือดศักดิ์สิทธิ์ ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์จะไม่หยุดเพียงแค่นี้เท่านั้น และทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกัน ในห้องพักหานเซินแต่งตัวในเครื่องแบบที่ถูกเตรียมเอาไว้อย่างดี เขายังอยู่ในหน่วยพิเศษอยู่ ดังนั้นเขาจึงถูกนับว่าเป็นทหารคนหนึ่ง วันนี้ทหารวันนี้หานเซินเป็นตัวแทนของกองทัพ ฉันดูโอเคหรือยัง หานเซินยิ้มให้จีเหยียนหลัน จีเหยียนหลันตอบ วันนี้นายเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดในจักรวาลเลย ชายคนไหนๆที่มองนายต่างก็ไม่รู้สึกอะไรนอกจากความอิจฉาหรอก แต่มันเป็นแค่วันนี้เองงั้นเหรอ หานเซินพูดพร้อมกับแกล้งทำเป็นว่าผิดหวัง กันนะ พวกเราไม่สามารถให้นายเป็นจุดเด่นของสาธารณชนได้ตลอดเวลา นายไม่คิดอย่างนั้นเหรอ จีเหยียนหลันหัวเราะ หานเซินยังต้องการจะพูดอะไรต่อ แต่ก็มีทหารคนหนึ่งเข้ามา และบอกว่าถึงเวลาที่เขาต้องไปแล้ว บนทำเนียบสงครามศักดิ์สิทธิ์จีวเจินเริ่มกล่าวคำพูดของเขา ผู้คนที่อยู่ที่นี่ยังโอเคกันอยู่ แต่ผู้คนที่ดูการถ่ายทอดสดอยู่นั้น เริ่มจะใจร้อนและทนไม่ไหว พวกเขาต้องการให้ข้ามไปที่หัวใจของงานเลย ประธานสหพันธ์นั้นจะเตรียมคำกล่าวไว้ก่อนล่วงหน้าเสมอ และบ่อยครั้งที่มันจะเป็นอะไรที่ยืดยาว ซึ่งทำให้ผู้คนเริ่มจะรู้สึกเบื่อ หลายๆคนก็คงจะรู้ว่าผมมีลูกสาวอยู่ ซึ่งพ่อคนไหนๆที่มีลูกสาว ก็คงจะรู้ว่าลูกสาวน่ะเป็นเหมือนองค์หญิงสำหรับคุณ ความสำคัญของเธอเทียบเท่ากับแม่ที่เป็นราชินีของพวกคุณ เมื่อจียูเจินพูดอย่างนั้นทุกคนก็มองเขาด้วยความช็อก วันนี้เขาดูต่างไปจากปกติ จียูเจินยิ้มและพูดต่อ ในตอนที่เธอยังเล็ก ผมคิดว่าไม่มีใครดีพอสำหรับเธอ ชายที่จะมาแต่งงานกับเธอนั้นต้องเป็นสุดยอดของสุดยอด แต่มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับคนเป็นพ่อที่จะมีความสุขเต็มร้อยกับคนที่ลูกรัก คนรักของลูกสาวของเรามักจะถูกเรียกว่าเป็นคนที่ขโมยเพชรในดวงใจของพวกเราไป ทุกคนยิ้มออกมาเมื่อได้ยินคำพูดของเขา จริงๆแล้วในตอนแรกที่ลูกสาวของผมบอกว่าเธอต้องการที่จะแต่งงานกับหานเซินผมตกใจมาก เขาเป็นเพียงแค่คนหนุ่มที่มาจากครอบครัวธรรมดาไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้มาจากตระกูลที่สูงศักดิ์ ไม่ได้มีเงินทองมากมาย และเขาก็ไม่ได้มีการศึกษาที่สูงส่ง ผมไม่เชื่อเลยว่าเขาจะเป็นคนที่ดีพอสำหรับลูกสาวของผม และผมก็เชื่อว่าเขาเป็นเพียงไอ้หัวขโมยคนหนึ่ง เขาขโมยเพชรอันล้ำค่าที่สุดของผมไป แต่ในวันนี้ผมได้รู้แล้วว่าผมคิดผิดเป็นอย่างมาก ผมมองคุณค่าของคนผิดไป เขาเป็นทหารที่เป็นตัวแทนของความสุดยอดของมนุษยชาติ ไม่เคยมีศึกครั้งไหนที่เขาทำให้ผมผิดหวังและที่สำคัญ ไม่เคยมีเลยสักครั้งที่เขาทำให้ลูกสาวของผมผิดหวัง ตลอด สองร้อย ปีที่ผ่านมาพวกเราได้เข้าไปใน God Sanctuary พวกเราต้องสูญเสียอะไรไปมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ และในแต่ละวันก็มีชีวิตที่ต้องตายไป แต่ถ้าไม่มีการเสียสละของคนที่เข้าไปก่อน การเอาชีวิตรอดใน God Sanctuary เขตสามก็คงจะเป็นไปไม่ได้ คนที่เข้าไปนั้นได้สร้างหลักฐานให้พวกเรา ทั้งหมดก็เพื่อความเจริญก้าวหน้าของมนุษยชาติ วันนี้ผมจะมอบบรรดาศักดิ์สุดยอด ผู้มีเกียรติให้กับบุคคลที่ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราทุกคน เขาคือคนที่ขณะนี้ได้ท่องไปใน God Sanctuary เขตสามที่พวกเราต่างก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขาคือบุคคลที่พวกเราจะยกย่องอย่างภาคภูมิใจ เพราะเขาเป็นตัวแทนของความสุดยอด ที่มนุษย์อย่างเราสามารถทำได้ และวันนี้สหพันธ์ดวงดาวและมนุษยชาติจะเข้าสู่ยุคสุดยอดจีน ความสำคัญของแต่ละบุคคลนั้นจะถูกวัดโดยคุณค่าในสิ่งที่พวกเขาทำใน God Sanctuary เขตสาม คนหนุ่มผู้กล้าหาญที่จะบุกเข้าไปอย่างไม่กลัวตายใน God Sanctuary เขตสาม พวกเขาอาจจะต้องเสียชีวิตไปก็จริง แต่ทุกคนที่เข้าไปนั้นก็จะอยู่ในใจของพวกเราทุกคนตลอดไป ทุกแรงสนับสนุนไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็คือสิ่งที่มีค่า สำหรับผู้คนที่กล้าเสี่ยงตายเข้าไปใน God Sanctuary เขตสามนั้น ได้โปรดทำสิ่งที่พวกคุณทำอยู่ต่อไป ผมว่าสักวันหนึ่งพวกคุณจะไปถึงจุดที่สูงสุดอย่างหานเซินซึ่งพวกคุณทุกคนก็จะได้รับบรรดาศักดิ์สุดยอดผู้มีเกียรติเช่นเดียวกัน ในวันนี้หานเซินได้โค่นล้มเมืองของจักรพรรดิลงได้ บางทีในอนาคตอันใกล้พวกเราอาจจะเห็นทุกเมืองใน God Sanctuary เขตสามมีธงเลเวลที่ภาคภูมิประดับอยู่ก็ได้ จากนั้นหานเซินก็ปรากฏตัวขึ้นบนเวที เพื่อรับเหรียญกิตติมศักดิ์และบรรดาศักดิ์สุดยอดผู้มีเกียรติ หลังจากนั้นเขากับจียัวเจินก็กอดกัน สื่อทุกสำนักต่างก็เขียนบทความเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้น และคนหนุ่มหลายๆคนก็รู้สึกเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา ความต้องการที่จะเป็นสุดยอดผู้มีเกียรติเหมือนกับหานเซินนั้นเป็นแรงผลักดันให้พวกเขา ถึงแม้จะได้เป็นสุดยอดผู้มีเกียรติคนแรกของสหพันธ์ดวงดาว แต่ทว่าหานเซินก็ไม่ได้ใช้เวลาเฉลิมฉลองอะไรมากนัก เขากลับไปที่ God Sanctuary และก็ดูดซับผลึกพลังชีวิตที่ได้รับมาอย่างเงียบๆ หานเซินซาบซึ้งกับเกียรติยศที่ได้รับ แต่เขาก็รู้ว่าตัวเองยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับจักรพรรดิแบบตรงๆได้ การโค่นล้มจักรพรรดิอัศนีโลกันนั้นเป็นผลงานที่พวกพ้องทุกคนของหานเซินช่วยกัน แถมมันก็พึ่งโชคบางส่วนด้วย เขาถึงทำมันได้สำเร็จ เขาจะสามารถทำได้อีกไหมในอนาคตนั้นก็เป็นเรื่องที่ยังตอบไม่ได้ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านคะ จริงๆน่าจะเรียกเซียซึ่งออกมารับรางวัลด้วยกันนะคะเนี่ยเพราะว่าเป็นคู่หูในการที่ไปบุกปล้นชิงเมืองของเขามานั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก็โอเคจบไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้ยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันต่อกับ อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้มิ้นจังต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ